สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับพ่อดมจะมาสอนนี่เลยนะครับ จรวดหนังยางนะครับเป็นซีซั่นใหม่ของพ่อโดมนะครับดูนะครับลักษณะจรวดนั้นสุดยอดมากนะครับลำนี้เป็น balance นะครับก็คือเล่นง่ายไกลก็ได้นานก็ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพและวิธีการทำกันไปกันเลย สำหรับเจ้าเครื่องบินหนังสติ๊กในวันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับแน่นอนครับมันก็คือนี่เลยหนังสติ๊กนะครับอันนี้เป็นแบบวงสั้นนะครับเราจะใช้วงยาววงใหญ่ก็ได้นะครับแล้วก็ต้องมีนี่ครับ ลวดเสียบนะครับลวดเสียบกระดาษนะครับและก็ ตะเกียบครับจะเป็นแบบที่ใช้แล้วหรือยังไม่ใช้ได้ทั้งหมดเลย และสุดท้ายก็คือนี่นะครับกระดาษ A4 ส่วนแรกนะครับเราจะเริ่มจากการทำที่ยิงก่อนนะครับที่ยิงก็ง่ายมากนะครับเราใช้ หนังสติ๊กนะครับ2เส้นนะครับถ้าเป็นเส้นเล็กนะถ้าเป็นเส้นใหญ่ก็เส้นเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เส้นใหญ่ๆอย่างนี้มันจะหายากหน่อยเนาะถ้าใครไม่มีพ่อโดมก็ถือว่าใช้เป็นเส้นเล็กเลยกันนะครับ เรามีเส้นเล็ก2อันนะครับเราเตรียมอย่างนี้นะ เรามาทำเป็นวงรีอย่างนี้นะครับ เรียกว่าไงดี ทำให้มันเป็นขึ้นมาอย่างนี้เนาะ แล้วเสร็จแล้วก็สอดเข้าไปนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเอาด้านหนึ่งนะครับดึงอันนี้จะยากหน่อยเอาด้านหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปข้างใน หรือจะเอาอีกด้านหนึ่งสอดเข้าไปก็ได้มันก็จะพันกันประมาณนี้นี่ มันจะพันกันอยู่ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ดึงออก เราจะได้ทรงประมาณนี้ครับดึงออกชึบ มันก็จะกลายเป็นหนังยางเส้นยาวๆแล้วนะครับอันเนี้ย มันก็จะเท่ากันแล้วนะครับ ต่อมาครับ เราก็จะเอาตะเกียบนะครับถ้าเป็นตะเกียบที่ใช้แล้วก็ล้างซะก่อนนะครับมันจะมี2ด้านเนาะด้านที่เราเอาไว้ทานอาหารนะครับด้านแหลมกับด้านบนนะครับเราใช้ด้านบนนะครับด้านใหญ่ เราก็เหมือนเดิมครับวางไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สอดนะครับอีกอันหนึ่งนะครับไว้อยู่ข้างบนตะเกียบแต่ให้สอดเข้าไปใน รูของหนังยางที่เราเหลือไว้อันแรกนะครับปุ๊บ มาเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย เราก็ค่อยๆหมุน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 ไปปุ๊บจนมันตึงอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เราก็ดันขึ้นนิดหน่อยนะครับให้มันอยู่นะครับ ประมาณด้านบนๆนะครับอย่างตรงนี้นะครับจากปลายเขาจนถึงหนังยางเนี่ยเหลือไม่เกิน1เซนนะครับ แล้วก็ดึงให้มันตึงอย่างนี้เลยนะครับนี่ เวลาที่จรวด ออกมันจะได้สุดยอดมาก ต่อมาครับในส่วนของกระดาษ A4 นะครับเราจะเริ่มจากการอย่างนี้เลยนะครับพับ ครึ่งในแนวนอนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะดูทีละข้างอย่างนี้ก็ได้หรือพ่อดมชำนาญแล้วนะครับดูปุ๊บกดปั๊บเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเปิดมานะครับเราก็ ทำเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับเวลาทำอย่างนี้นะครับให้ดูที่มุมก่อนนะครับทำมุมให้แหลมที่สุดก่อนนะครับจะหยิบมาทำอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ผิดกติกานะครับทำให้แหลมแล้วก็กดไว้ประมาณสัก เท่าไหร่ดี2 เซนประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามือทาบบริเวณนี้นะครับ ค่อยๆไล่ไปเห็นไหมดูมุมนี้นะครับขอบนี้นะครับเห็นไหมไล่ไปนะครับจนกระดาษมันปุ๊บ เข้ามาเท่ากันอย่างนี้ปุ๊บก็กดนะครับไล่กดลงมา ได้ด้านนี้แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนกัน เราก็จะเริ่มจากที่มุมแหลมก่อนนะครับ เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้แหลมที่สุดไม่ถนัดก็หยิบมาทำก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ดูขอบนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเครื่องบินแชมเปี้ยนนะครับได้แรงบันดาลใจจากอันนั้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดมาตรงเนี้ยเราจะมีอยู่2เส้นนะครับก็คือ พาม เดี๋ยวนะสักครู่ครับพักเบรก ตรงนี้นะครับเราจะมี2เส้นอย่างนี้เนาะ เราก็พับคล้ายๆของเดิมเลยนะครับอย่าทับนะครับ อย่าไปทับเส้นนะครับให้ใกล้เส้นไว้ก่อนนะครับ ชึบทำสองข้างครับ เส้นนี้ก็คือรอยที่เราพับในครั้งแรกนะครับ พอได้เสร็จเราก็ปิดกลับมาอย่างนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับปกติด้านหัวเราจะพับตรงนี้ใช่ไหมครับรอบนี้นะครับเราจะเอาขอบด้านล่างนี้นะครับ ก่อนที่จะพับเนี่ยบริเวณช่วงขอบตรงนี้นะครับมันจะค่อนข้างแข็งใช่ไหมครับกระดาษมันหนาเราก็รีดนิดนึงนะครับทำโค้งให้เขาหน่อยเราเอาด้านขอบหัวเขานะครับ มาแปะไว้ที่บริเวณรอยตัดนี่ตรงนี้นะครับชึบ ก็กดไปนะครับเล็งให้มันตรงๆนะครับ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ พอเราได้อย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับ เราจะพับหัวอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเราจะต้องกดนี่ เราจะต้องช่วยหัวเขาก่อนนะครับช่วยงอเขานิดนึงนะครับเห็นไหม งอไว้นิดนึงหรือเราจะใช้อีกมือหนึ่งกดไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วก็พับมาแต่ให้ระวังตรงนี้นะครับเวลาเราพับด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้มันจะเขยื้อนออกไปเราอาจจะกดอย่างนี้งอปุ๊บแล้วก็กด งงไหมนิ้วโป้งกดไว้นะครับ เพื่อ เน้นเรื่องการพับแล้วก็อันที่2นะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับกดไว้ไม่ให้กระดาษมันเลื่อนออกไปนะครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่พ่อโดมยังไม่กดเรียบนะครับ ตรงนี้ แค่ทำเป็น เขาเรียกว่า ทำแบบรอยเผื่อไว้ก่อนนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับเราเช็คทรงนะครับซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับถ้าเท่ากันแล้วเราก็ค่อย กดได้ นะครับ เอาแหละพอมาถึงขั้นนี้นะครับต่อมาครับ เราก็จะปิดนะครับมาด้านนี้ก่อนแล้วเราก็ปิดไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เราพยายามดูให้ตรงด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็หยิบที่รีดกระดาษของเรานะครับ ใครยังไม่มีที่รีดกระดาษนะครับ พ่อโดมมีแจกนะครับแต่สำหรับวิธีก็ให้ไปดูที่คลิปแรกๆเลยนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วแหละก็เปิด ย้อนหลังไปหน่อยนะครับ โอเคอันนี้พ่อโดมพับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับอันนี้เราจะใช้ เขาเรียกว่าลวดเสียบกระดาษนะครับมันก็จะมีด้านที่ เห็นไหมมันจะมีด้านขอบอยู่เนี่ยเนาะขอบที่เป็นเขาเรียกอะไรอะแหลมแหลมอะตรงเนี้ยนะ เราเปิดมันออกมา ชึบ ถึงขั้นตอนนี้นะครับถ้าใครทำไม่ได้นะครับ จะให้ผู้ปกครองทำให้ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างยากนะครับเราจะเปิดมาอย่างนี้นะครับ90องศา นี่ประมาณนี้นะครับ90องศานี่นะ เสร็จแล้วเราจะมาเจาะนะครับทีนี้เจาะตรงไหน เรามาดูกระดาษใบนี้ก่อนนะครับ เห็นขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นขอบฝั่งนี้เนาะ ทีนี้เวลาที่เราจะเจาะนะครับ เราจะเจาะอยู่ประมาณตรงนี้ครับนี่เราทำสัญลักษณ์ไว้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม มันจะใกล้กับขอบนี้แล้ว นี่นะ เขียนให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับเนี่ยมันใกล้กับขอบแรกแล้ว นี่คือจุด balance ของมันนะครับฉะนั้นจะให้คุณพ่อคุณแม่เจาะให้ก็ได้นะครับใครจะเจาะเองก็ค่อนข้างลำบากหน่อยสำหรับเด็กเล็กนะครับเด็กโตก็ไม่มีปัญหาวิธีการเจาะนะครับเราจะลองไว้อย่างนี้เห็นไหม เราจะใช้2นิ้วนะครับรองไว้กระดาษจะได้ไม่ยับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแถวนี้นะครับ พอเจาะรองไว้อย่างนี้แล้วก็มาด้านนี้ครับแล้วเราก็จับนะครับจับในลักษณะที่มือเรามั่นคง แล้วเราก็เจาะเข้าไปเลย ใช้แรงหน่อยนะครับอันนี้ทะลุแล้วอย่างนี้นะครับประมาณนี้ อย่างที่เรียนไว้นะครับถ้าใครไม่แน่ใจก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เห็นเส้นนี้นะครับนี่เส้นกลางเครื่องบินใช่ไหมครับ เราขยับให้เข้าไปใกล้ๆเส้นกลางเครื่องบินนะครับวางไว้ ไว้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้เทปใส ลืมบอกไปตั้งแต่แรกว่าเราต้องใช้เทปใสด้วยเนาะ เราหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะแปะนะครับ ยาวเลย ทีนี้ถ้ามันหลุดนะครับบางคนกลัวเนี่ยก็ จะกดไว้แบบพ่อดมก่อนก็ได้ นี่ ประมาณนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจจะให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ก็ไม่ผิดกติกานะครับเห็นไหมว่าขอบล่างมันจะพอดีกับสันแนวยาวมาเลยนะครับพอเราปิดปุ๊บ มันก็จะปิดได้เอาละนะครับพอมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับต่อมาพ่อดมจะมาพับปีกนะครับเอาไว้ด้านนี้แล้วกันเนาะ สำหรับปีกตัวนี้นะครับเดี๋ยวเทปใสเรายังใช้อยู่เนาะ เราก็จะพับจากนะครับพับจากหัว นะครับเน้นที่หัวแหลมนะครับแล้วขอบตรงนี้นะครับก็จะมาชนที่มุมอันนี้นะครับ จะยากนิดนึงนะครับ ชึบ โอเคอันนี้ได้แล้ว แล้วก็หันกลับไปทำอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยสวยงาม ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว ตรงนี้มันหลุด จับให้เรียบร้อยก่อน หัวมันจะหนาหน่อยนะครับน้ำหนัก ลำนี้จะเยื้องไปข้างหน้านิดนึงนะครับโอเคจะได้อยู่ประมาณนี้ทีนี้เรามาปิดเทปเราก่อนนะครับเอาเทปใสนะครับมาปิดบริเวณนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่นะครับ เอาชิ้นเล็กๆก็พออย่างอันนี้เนี่ยชิ้นเท่านี้เองนะครับเล็กๆนะครับ แปะเข้าไปที่หัว ชึบ อย่างนี้ก็อยู่แล้วนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาแปะตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้ถ้าเราจับดูนะครับโอ้โหตรงนี้มันคมนะเราก็จะใช้กระดาษไม่ใช่ใช้เทปใสอันเท่าเมื่อกี้ครับ วิธีการนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ พอดีมันไม่มีเทปสีอะเนาะ นี่อันประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะ เราจะค่อยๆแปะไปนะครับ เราแปะไปเราจะให้เหลืออย่างเช่นถ้าเทปใสมัน สมมุติเทปใสอันเท่านี้ใช่ไหมครับ เราอ่ะจะวางอย่างนี้ครับเห็นไหมเราจะวางให้ขอบเนี่ยมันเหลือขอบของเทปเนี่ยมันยื่นออกมาข้างบนหน่อย นะครับ พอโดมแปะไว้อยู่อุ้ย อันนี้จะยากนิดนึงนะครับเด็กเล็กก็ค่อนข้างลำบากให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ก็ได้นะครับ เราก็จะแปะไว้ประมาณนี้นะครับนี่เห็นหรือเปล่าเอ่ย พอได้ประมาณนี้เสร็จนะครับเราก็จะบีบลง บีบลงไปเสร็จแล้วเราก็จะม้วนครับม้วนเอาด้านกาวเข้ามา ค่อยๆม้วนนะครับม้วน ชึบ เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันก็ทำให้เวลาที่เครื่องบินนะครับ ไปโดนกับอะไรเนี่ยอันนี้มันจะไม่ขูดแล้วนะครับปลายมันจะไม่ขูดกับของหรือตัวคนแล้วนะครับสุดท้ายครับ อันนี้เป็นเส้นตรงนี้นะครับเราจะดัดนะครับวิธีการดัดก็คือเราจะจับเห็นไหมครับตรงนี้มันยังมีลวดหนาๆอย่างนี้อยู่นะครับ ดัดลงมานิดนึง นะครับ ประมาณเท่านี้ก็พอเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ประมาณเท่านี้นะครับดัดอยู่เท่านี้ อันนี้คือตัวเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือนะครับเรามาดูนะครับปรับให้ปีกนะครับประมาณเป็นโอ้ใช่ รีดปีกก่อน นะครับเวลาเรารีดปีกนะครับมันจะแหวกอากาศได้ดีนะครับ เราต้องทำทุกครั้งนะครับ โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วก็มาดูตัว V นะครับ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้คู่กับนี่ครับ เครื่องยิงจรวดของเรานะครับเวลาใช้งานไม่มีอะไรเลยครับ เอาไปเกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็จับทีนี้ เวลาเราจับนะครับดูดีๆนะครับถ้าเราไปจับปลายๆนะครับเล่นอย่างนี้ระวังหักนะครับ เราจับขึ้นมาสักหน่อยก็ได้เวลาเราชาร์จอย่างนี้นะครับ เวลาเราปล่อยนะครับมือขวาเราจับอยู่ใช่ไหมครับ เราทำงานพร้อมกันเลยนะมือขวาจับเครื่องบินใช่ไหมครับพอเราจังหวะที่เราปล่อยปุ๊บนะครับมือซ้ายที่เราจับไม้ตะเกียบนี่นะครับเราจะดันไปข้างหน้าอย่างนี้ด้วยนะครับประมาณอย่างนี้นะ ก็คือเราปล่อยปุ๊บเราก็ชึบไปอย่างนี้เลยงงไหมอย่างเงี้ยชึบไปอย่างนี้เลยประมาณนี้ครับ เอาละครับลำแรกของซีซั่นนะครับ ก็ลองไปพับกันดูครับสัปดาห์หน้านะครับเป็นเครื่องบินร่อนนาน ด้วยหนังสติ๊กนะครับบอกเลยว่า ทุกคนนะครับ สามารถทำเครื่องบินร่อนนานแบบสุดๆได้แล้วนะครับด้วยอุปกรณ์ <laughs> ตัวนี้นี่เองนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับสัปดาห์หน้า
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อะไรอย่าลืมสับตะไคร้ให้พ่อดมด้วยนะครับอันนั้นแหละขวาบนขวาบนถูกต้องเลยอันนั้นแหละ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกับพ่อโดมนะครับก็กดไปเลยที่ Facebook KIDcanCRAFT นะครับตาม description ที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วอย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ